เทียบที่ดาหรือให้มันเหือที่ดาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นที่ไมค์หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครพี่ก้อยเป็นสกินเหรอพี่ก้อยสกินเมย์เหรอเมื่อกี้
เนี่ย sensitive เนี่ย
อ่ะน้องอินพูดก่อนโอเค
แม่ก็ขอขอบคุณนะคะผู้อำนวยการตั้งแต่ช่วยดูแลเรื่อง
ทุกอย่าง
การเงินช่วยให้คำแนะนำต่างๆ แบบว่าดูแลเหมือนแบบว่าเป็นคุณพ่อเลย เป็นคุณ
พ่อเลยเหรอ พ่อเลย พ่อเลยพ่อเลยพ่อเลย
ขอให้
เพราะว่าโรงเรียนเรามันเป็นอย่างนี้แหละ รักกันทุกกันอยู่ด้วยกัน โอ้ยังว่าหวานคิ้วอยู่ไหหาแล้วเลย ยังว่าหวานคิ้วอยู่ไหหาแล้ว
แหมบิวแล้วเนี่ย
โอ้ย เรียนเรื่องของน้ำ
อยู่เลย
อ่ะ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 
ต่อไปครับใครน้องลินเลยอารมณ์กำลังมาลินพูดต่ออะไรก็ได้ไม่พูดใส่ไมค์ก็ได้
พูดทำไมพูดทำไม
ก็ ขอบคุณผอนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้เขตด้วยค่ะว่าตั้งแต่หนูบรรจุ ตอนแรกมา มีหลายอย่างที่แบบว่างานที่หนูแบบว่าทำแล้วอาจจะแบบว่า อาจไม่ได้ทำดี เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบว่าบรรจุใหม่ด้วยผอก็พยายามสอน พยายามบอก
เนี่ยเห็นไหม
แล้วก็มันคือแบบว่าเราอยู่ร่วมกันมันมากกว่าแบบว่า การทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มัน ทั้งเรื่องส่วนตัวการให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าเราเจอกันแบบว่า นานแค่ไหนแต่ว่ามันมีความทรงจำร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็รู้สึกว่าขอบคุณ ไม่รู้ว่าเวลาอก
2 ปีอ่ะ2 ปี2 ปี
อันนี้หนักกว่า
เดี๋ยวมาให้กล้องกันด้วย
เพราะว่าของพอชัยพลปีเดียวไงอันนี้2 ปี
เอามีสามพอออกมาบ่เคยมีไผให้น้ำพออทุกคนเลย
ก็สำหรับครูนะคะ เพิ่งมาล่าสุดนะคะ มองในทางการทำงานมองผอเป็น ผู้บริหารแล้วก็ถ้าทำงานร่วมกันก็มองเป็นผู้บริหารก็คือ
อันนี้เป็นหวัด
แต่ว่าถ้ามอง มุมในการเข้าทำงานง่ายก็มองเป็นพี่ชายคนหนึ่งนะคะ มองเป็นพี่ชายเพราะว่า
ที่ฮอดเทียบที่งานเทียบที่งานเนี่ย
อยากให้ผอแบบ
เวลาไปเรียน
เก็บบรรยากาศแบบความเป็นกันเองกับคุณครูทุกคนแบบนี้การทำงานที่ไหนก็มันก็อยู่ง่ายมันถึงว่าเข้าถึงคณะครูเป็นกันเองแล้วก็แบบให้ความเป็นกันเองกับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ